ก็มาพบกันม้วนที่สาม ตอนที่หนึ่งม้วนที่สาม ทั้งหมดมีสี่ตอนนะครับ ก็คิดว่าจะจบสี่ตอนก็ประมาณปีหนึ่ง ตอนนี้ผมเริ่มเอาพิมพ์พระมาเผยแพร่ให้ท่านดู ที่ท่านเห็นนี้ก็คือพิมพ์เส้นด้าย เนื้อสวยนะครับของหลวงวิจารณ์เจรนัย หลวงสิทธิ์โยธาลักษณ์แล้วก็ หลวงวิจิตรนฤมล พวกนี้คือแม่พิมพ์หินนะครับ ก็มีประมาณสักพันกว่าพิมพ์ แม่พิมพ์หิน ระบุข้างหลังเลยว่าสร้างพศอะไร เดี๋ยวจะโชว์ให้ท่านดูสักสามพิมพ์นะครับ ตอนนี้ท่านดูพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับโชว์แม่พิมพ์นะครับ แต่ไม่ใช่พิมพ์เส้นด้ายนะครับ นะครับอันนี้โชว์ให้ดู หลวงข้างบนเขียนว่าหลวง วิจิตรนฤมล เรามาชมกัน นี่ ก็อีกท่านหนึ่ง แต่ผู้แกะไม่ใช่หลวงวิจิตรคือหลวงสิทธิ์ หลวงสิทธิ์โยธาลักษณ์ นะครับหลวงวิจิตรนฤมลนี่หนึ่งสองนะครับสองสี่หนึ่งสอง หลวงสิทธิ์นี่ หนึ่งสี่นะครับ อันนี้ ก็ ท่านรู้นะครับองค์นี้ อธิบายนะครับ ที่ให้ ทำบุญที่คุณเอสองหูครับ ตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่องค์ละห้าล้าน เข้ามูลนิธิ นี่คือแม่พิมพ์ของเขาเลยครับนี่ เกศทะลุซุ้มเขาเรียกว่าพิมพ์พระแก้วใหญ่ฐานสองเส้น นะครับ เดี๋ยวเอาพระมาโชว์ให้ดูดูสักก็ได้ อันนี้ให้ท่านดู นี่คือ หลวงนี่ที่ผมบอกท่านห่วงมากหลวงวิจารณ์ครับ วิจารณ์เจรนัยนะครับ นี่หนึ่งหนึ่งนะครับ บอกว่าหลวงวิจารณ์เจรนัยไม่มีตัวตน แล้วท่านมีหลักฐานอะไรไม่มีตัวตน นะครับ อันนี้ก็ต้องพูดกัน พูดกันแบบชัดๆนะครับ ก็อยู่ดีๆปากว่างๆนะครับก็หาเรื่อง ใช่ไหมครับ ปากพาจน เห็นหรือยังครับนี่คือองค์พระ นี่องค์พระนะครับ ที่บอกเมื่อกี้ทะลุซุ้มนะ สองหูนะครับต่างสองเส้น ผมจะเผยให้ดู นี่เผยให้ดูเห็นไหมครับ ทะลุซุ้ม สองหู นะครับ นี่เปิดให้ดู ท่านใดเถียงนะครับนี่ต้องมีหลักฐานเหล่านี้ เพราะว่าท่านเองก็พูดชัดเจนว่า พิมพ์นี้แกะยากมาก นะครับ ค่อยๆแย้มให้ท่านดู อ่า เป็นไงครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือหลักฐานแค่นี้พอหรือยังครับ นะครับน่าจะพอ ทั้งๆที่ผมเองก็มีทั้งรูปมีทั้งประวัติมีอะไรเยอะแยะ อ่านะครับ ดูด้านหลัง เนี่ย ถ้าไม่มีตัวตนจะมาอย่างไง อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ นี่ปกโพ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ชัดกว่านี้หน่อย ก็เรียนให้ทราบนะครับว่า เธอ ทุกๆคนเนี่ย มีสิทธิ์คิดได้ แต่อย่าไปด่า คิดได้ครับคิดได้ คิดว่าอย่างงู้นคิดว่าอย่างนี้คิดตามสะดวก แล้วก็รอให้เขาแฉหลักฐานก่อนค่อยมา จะบ่นจะว่าอะไรก็เขามาว่ากันไป นะไม่ใช่ว่า อ่าอยู่ดีๆก็พูดโพ่งออกมาเลย ว่าที่นี่หลอกลวง คุณไม่เช็คประวัติผมสักนิดถ้าเช็คประวัติสักนิดหนึ่งคุณก็จะไม่กล้าพูดว่า คนอย่างผมจำเป็นต้องหลอกลวงท่านเหรอ ผมสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้มาหลายจังหวัดบางจังหวัดเป็นพันไร่ใช้งบเท่าไหร่ นะครับอย่างเฮียกุยว่าแหละพวกสมองอะไรนี่แหละไอ้ปัญญาอะไรนี่แหละ นี่อันนี้ ลองดูนะครับหนา อันนี้ไม่ใช่อิฐนะครับ นี่คืออิฐนะครับ นี่เจ็ดโป่งนะครับเจ็ดโป่ง อันนี้ก็เป็นสารอะไรสักอย่างนะครับเนื้อสวยนะครับเนื้อหนุบนุ่ม เราพูดถึงเรื่องดินกันดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจในเครื่องของ Fluorescence Scan ซึ่งอาจารย์ก็ไม่เคยเอามาเปิดเผยให้ทราบ อันนี้ผมเองผมจะอธิบายให้ท่านฟัง นะครับ อธิบายให้ท่านฟัง เครื่อง Fluorescence Scan เนี่ย มันเป็นเครื่อง พิเศษ นะครับ ทางบริษัทก็ได้ประชุมกับเจ้าของบริษัทผลิตเครื่อง อันนี้รายละเอียดนะครับ บอกว่า มันเช็คทอง เช็คหลังอื่นเช็คเช็คไป ตอนนี้เพื่อทุกอย่างนะครับไม่ต้องบด เพราะว่าเช็คที่เครื่องของผมเนี่ยมันต้องบดละเอียด แล้วถึงจะเช็คได้เพราะฉะนั้น เมื่อบดไปแล้วเนี่ยเหมือนกับคาร์บอนสิบสี่ก็ต้องบด นะครับ แล้วตอนหลังมาใช้แสงอะไรเนี่ย ทุกอย่างนะครับ ไว้ผมข้อมูลให้แน่นกว่านี้หน่อย ในเมื่อมีบางคนบอกเมษารู้เรื่องก็ผมก็อยากรู้นะครับ นะครับว่าเครื่องมันแม่นไหมผมพิสูจน์ได้ ผมพิสูจน์ได้ อย่างนี้นะครับเขาบันทึกไว้เลยชัดเจนว่า สร้างเมื่อสองสี่สามหนึ่ง ถ้าคุณอ่านเพี้ยนเครื่องอายุพันกว่าปีนั่นก็ไปไหนแล้วไม่รู้ องค์นี้เขาระบุชัดเจน สร้างรอสอหนึ่งหนึ่งสี่ ใช่ไหมครับ อ่า ใช่หรือไม่ เมื่อเป็นอย่างนั้น ถ้าเครื่องคุณอ่านไม่ตรงนะครับ ว่าสร้างสองสี่สามแปด นะครับเครื่องนั้นก็ เอาไปทิ้งขยะได้ ก็คือทุกอย่างเราต้องมีหลักฐาน นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย หลวงวิจารณ์จรนัย คือดิน ดินเนี่ย มันมีมากอันดับซิลิก้าเนี่ย มันมีมากอันดับสองรองจาก ก๊าซออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้น โลกใบนี้เนี่ย ที่เครื่องอันนี้อ่านได้ คือบางซิลิก้าจากทรายกับซิลิก้าจากดิน ดินนี่ถ้าเช็คในหลักวิทยาศาสตร์ใช้น้ำยาก็จะเป็นอะลูมินา แคลเซียมเผาแคลเซียมดิบเช็คได้หมดแล้วครับ แคลเซียมดิบมันก็จะเป็นเช่นแคลเซียมเผาก็จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะครับ แคลเซียมดิบ ซี โอ ซี เอ เนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะรู้ เรื่องพระสมเด็จเนี่ย เท่าผมเนี่ย ยาก นะครับ ยากเพราะอะไร อันนี้เจ็ดโป่งนะครับ ก็ผมอยู่กับ พระแท้ ตั้งแต่ประวัติ แม่พิมพ์ลองพิมพ์ แล้วรู้ด้วยว่าแต่ละองค์สร้างมวลสารอะไร เจ็ดโป่งหรือเจ็ดป่าหรือเจ็ดท่าเจ็ดสะหรือดินหลักเมืองผมรู้หมด เพราะฉะนั้นเครื่องมือเราก็พร้อมด้วย คือผมเนี่ยฟ้ากำหนดให้มาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ หรือใครจะเถียงผม นะครับ เถียงได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังนะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานไม่มี ใบลงใบลานหรือกระดาษสาหรือไม่แม่พิมพ์หรือ มีบันทึกไว้เนี่ย ท่านเถียงผมท่านก็หน้าแหก อ่าผมพูดตรงๆใครมาเถียงผมเนี่ยหน้าเย็บไม่ติดสักคน คุณไม่มีของแท้ให้ศึกษาแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเป็นพระแท้ นะครับ ใช่หรือไม่ เนี่ยสร้างจากเกาลีนนะครับ เดี๋ยวนี้ปลอมกันก็ใช้ใช้วิธีสร้างจาก ทราย นะครับท่านดูองค์นี้ นี่นะครับ การละเอียดขนาดนี้นะครับ สร้างจากดินเกาลีน วิเคราะห์ออกมาก็คือซิลิคอน กับปูน นะครับ สวยนะครับมีเกศสะบัดอย่างนี้เก็บไว้เลยครับเก็บไว้เลย ชุดนี้เป็นชุดที่ หลวงวิจารณ์ท่านสร้างขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับจะสวยเป็นพิเศษ อันนี้เจดีโยนะครับ เจดีโยเดี๋ยวผมดู คิดว่ามองไม่ผิดนะครับ มองไม่ผิด หรือผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ พออยู่อยู่ใกล้เกินไปมองยาก ท่านดูองค์นี้ เห็นไหมฮะเกตไม่สะบัดทางทางไปทางซ้ายเรานะครับเกตมาสะบัดมาทางขวา ความหมายคืออะไร อันนี้ก็ต้องพิจารณาก็ด้วยเหตุและผล ที่เห็นเห็นนี่เขาเรียกน้ำปูนขับออกมาน้ำปูนนี่เจ็ดป่า นะครับมีเม็ดหนึ่งก็ดีใจละนี่คือน้ำปูนที่ขับออกมา เพราะว่า องค์พระองค์ไหนที่ไม่มีน้ำปูนนี่ ยกเว้นปูนปอกหอยดิบไม่มี นะครับ เข้าใจหรือยังครับว่า ซิลิคอนนี้ไม่ได้หมายความว่า เป็นทราย มันเป็นดินนี่แหละครับเขาเรียกซิลิคอน แล้วทราย ก็ ซิลิคอนเช่นเดียวกัน ทั้งหมดองค์ประกอบ ต้องดูนะครับระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยเขาเขาละเอียดอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็น วังหน้า สวยนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ ท่านชมพระเป็นหลักฟังผมพูดเป็นรอง นะครับอ้าวนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ตัวทางตัวทางทุกคนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณไตรเทพนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ